บ่อเต่าที่บ้านตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับทุกคน ใครที่สนใจในการเลี้ยงเต่าน้ำแบบผมเนี่ยสามารถดูคลิปนี้เป็นไอเดียได้คือบ่อเลี้ยงแบบฟาร์มกินอยู่ฟักไข่ในที่เดียว
นี่
เดี๋ยวดูบ่อเต่าเสร็จจะพาลงไปนั่งแช่น้ำกับน้องเต่าด้วย ได้ทั้งไอเดียและความสนุกโหดมันฮาในคลิปเดียวอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปบู๊กับเหล่าเต่าซ่ามหาประลัยนั้น
ผมขออนุญาตทากันแดดเคลียร์โน้ตแป๊บหนึ่ง
ถึงตอนเช้าจะทามาแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราออกแดดหนักๆเนี่ยก็ควรทาซ้ำระหว่างวันด้วย
นอกจากจะช่วยป้องกัน
UV แล้วยังทำให้หน้าใสอีกด้วยนะ ใครว่าเติมกันแดดแล้วหน้าลอยมาลองตัวนี้ยังคนผิวแพ้ง่ายอย่างผมนะ
แล้ว
ใช้ตัวนี้คือไม่เคยแพ้เลย I love สุดๆกันแดดเคโนตก็ดีจริงเรามาดูบ่อแรกกันเลยบ่อนี้จะลึกหน่อยนะ
เอาไว้ใส่
พวกเต่าที่ว่ายน้ำเก่งๆส่วนบ่อนี้ก็จะตื้นกว่าหน่อยนึงนะ
ส่วน ใส่เต่าที่ไม่ได้ชอบอยู่น้ำลึกมาก
ส่วนนี้ก็เป็นบ่อกรองนะถอดแบบมาจากบ่อปลาคาร์ฟที่บ้านพ่อเศษอาหารของเสียก็จะมากองกันอยู่ตรงนี้ฝาบ่อนี่จะมีส่วนทึบไว้ปิดรังฟักไข่ของน้องเต่าจะได้ฟักไข่ได้อย่างอุ่นใจมากทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะแต่ปัญหาที่เจอตอนนี้ก็คือเต่าหายไปไหนก็ไม่รู้
พวก ฝา เอาไว้ เขาจะได้ ขึ้น
<laughs> คือบ่อแน่ผมเอาลูกเต่ามาปล่อย2ตัวเมื่อก่อนเลี้ยงในกล่องเชื่องมากแต่พอเอาลงบ่อใหญ่ปุ๊บคือหายเชื่องเลยหาตัวยากมากอารมณ์เหมือนมันได้โอกาสหนีเนาะแล้วมันก็ไม่อยากออกมาให้เราจับอีกเอามาปล่อยเป็นอาทิตย์แล้วไม่เคยเจอตัวเลยคิดถึงมากนั่นไงหัวขาวๆ
แต่ นี่
<laughs> เฮ้ยหนูไปทำอะไรตรงนั้นน่ะเห็นนะโอเครู้แล้วมันน่าจะเกาะอยู่ใต้คานนี่ไงเจอแล้วเฮ้ยทำไมมันดิ้นแรงจังอ๋อนิ้วเจ้าของนั่นเอง <laughs> และหลังจากที่ผมพยายามมาเกือบ10 นาทีนะในที่สุดผมก็ได้ตัวมันมาแล้วถ้าไม่ลงทุนเปียกก็จะไม่ได้เห็นมันอีกเลยนี่คือเต่าไดมอนด์แบ็กนะเห็นเขาว่าเชื่องแล้วก็น่ารักมากๆแต่ตัวที่บ้านผมนี่ทำตัวเป็นเต่าป่านะเลยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหาก่อน
คือ นี่ ผ่านไปอีก10 นาที
<laughs> มาครบแล้วจะเอามันกลับเข้าไปเลี้ยงในกล่องดีไหมเนี่ยหาตัวยากมากเลยถึงจะหาตัวไม่ค่อยเจอนะแต่โยนอาหารลงไปทีไรหมดทุกทีเรียกได้ว่าเป็นพวกชอบซุ่มนะแค่เห็นว่าอยู่สบายดีก็พอใจแล้วเรามาลงบ่อลึกกันบ้างดีกว่าบ่อนี้ก็มีไดมอนด์แบ็กตัวหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่านิสัยผิดกันเลยตัวนี้เชื่องมาก
ถึง บ่ ไม่รู้ว่าเลี้ยงเต่าหรือเลี้ยง
หมาดูสิโหมกระดิกหางไว้เนี่ย
ตัวนี้คือ
ไดมอนด์แบ็กสาวแก่แม่ไม้นะยังไม่มีแฟนกำลังหาแฟนให้น้องอยู่
น้องบอกเหงามากปล่อยน้ำ
น้ำใส่นานน้องแน่
hard sell สุดๆ
นอกจากนั้นนะในบ่อนี้ยังมีเต่าแมปอีกเยอะแยะเลยดูสิ
ตัวนี้คือเร็วแรงทะลุนรกมาก
เป็น Black Knob Map ตัวเดียวในบ้านนะที่เหลือในบ่อเนี่ยก็จะเป็น
ส่วน
Mississippi Map
โอ้ยมันควันมือเจ็บนะเนี่ย
อันนี้เป็นเต่าขนาดกลางค่อนไปทางเล็กนะอันนี้คือโตสุดละ
ตัวเมียเขาก็จะโตได้ประมาณ
นี้นะส่วนตัวผู้นี่เลย
เรียกได้ว่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวเมียเลยอะ
แล้วเวลามันอชึบอชึบกันนี่ตัวผู้มันขึ้นยังไงวะเนี่ย
ตัวเมียไม่กัดหัวแกบ้างหรอ <laughs> คือมันตะมูตะมีแท้
พวกเต่าแมปนี่เวลาได้อยู่น้ำลึกนี่สังเกตได้เลยว่าเขา happy ขึ้นเยอะ
ดูร่าเริงและ
กินอาหารเก่งขึ้นมาก
อันนี้จะด็อบบี้นะมีใครจำได้บ้าง
รูปไม่หล่อแต่พ่อรวย
เห็นหน้าตาแบบนี้ปีนี้ผลิตลูกฉ่ำมากส่งไปทั่วประเทศเลย
ใครได้ลูกเจ้าดอบบี้ไปเลี้ยงส่งมาอัปเดตกันในคอมเมนต์หน่อยนะทุกคนคิดถึง
เอาวันนี้ก็ประมาณนี้นะเริ่มหนาวๆแล้วเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน <laughs>
I love TikTok I love TikTok
เต่าซ่ามหาประลัยสกรูด